การกำจัดจุดเสียในใจหมายความว่ากำจัดสิ่งไม่ดีออกเสียจากใจให้เหลือน้อยที่สุดจนกระทั่งไม่มีเลยได้ยิ่งเป็นการดี เหมือนกับเราจะผัดแป้งแต่งตัวต้องดูด้วยว่าที่ตัวเรามีรอยเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนบ้างไหม ขี้ตาขี้หูเรียบร้อยดีแล้วหรือถ้ามีก็กำจัดออกไปเสียไม่เช่นนั้นจะเสียแป้งเสียน้ำหอมเปล่ามันแต่งไม่ขึ้น สามสี่ อี พี ที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นเรื่องของหลักใหญ่ใจความเลยคือชื่อเรื่องเนี่ยมันคือสนิมในใจเนาะเพราะนั้นแล้วเนี่ยพูดเรื่องใจก่อน ให้เราเห็นความสำคัญของใจก่อนไม่ใช่เห็นความสำคัญแค่ร่างกายข้างนอกจะดีจะชั่วอยู่ที่ข้างในข้างในจริงๆไม่ใช่แค่ร่างกายเลย นะครับอยู่ที่ being นะ ต่อเนาะ การเสริมสร้างจิตใจก็มีหลักการคล้ายๆกับการเสริมสร้างสิ่งภายนอกนี่แหละคือต้องพิจารณาถึงพื้นเพของจิตใจด้วย ถ้าหากใจมีจุดด่างพร้อยหรือมีรอยไม่บริสุทธิ์อยู่แม้จะหาความดีอย่างอื่นพอกพูนเติมเข้าไปริ้วรอยอันน่าตำหนินั้นก็จะลดความดีความงามของจิตลงและจะฉายออกมาภายนอกลดความน่านิยมนับถือลงอีกด้วยเหมือนจุดดำในฟิล์มหนังลดความน่าดูของหนังลงนั่นเองฉะนั้นในการสร้างความดีความเจริญแก่ชีวิตจิตใจพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ทำกิจสองอย่างควบกันไปเสมอ กิจสองอย่างที่ว่านั้นก็คือฟังดีนะครับหนึ่ง ปหานกิจ ก็คือกำจัดจุดเสียในใจสองภาวนากิจก็คือหาความดีใส่ใจ เนาะ กำจัดจุดเสียหาความดี การกำจัดจุดเสียในใจหมายความว่ากำจัดสิ่งไม่ดีออกเสียจากใจให้เหลือน้อยที่สุดจนกระทั่งไม่มีเลยได้ยิ่งเป็นการดี เหมือนกับเราจะผัดแป้งแต่งตัวต้องดูด้วยว่าที่ตัวเรามีรอยเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนบ้างไหม ขี้ตาขี้หูเรียบร้อยดีแล้วหรือถ้ามีก็กำจัดออกไปเสียไม่เช่นนั้นจะเสียแป้งเสียน้ำหอมเปล่ามันแต่งไม่ขึ้นจริงเนาะ เขียนคิ้วเสียโค้งแต่ขี้ตาไม่ได้เช็ดออกอี ก็หมดงามทาปากเสียแดงแจ๋แต่ขี้ฟันหนาเกรอะก็หมดสวย เรื่องเหล่านี้เป็นเหตุธรรมดาธรรมดาไม่ต้องพูดมากจะเสียเวลาระยะทางข้างหน้าอย่างอีกไกลนัก ทีนี้เรื่องของความเสียมันมีอยู่ไม่เท่ากันอย่างเช่นไข่เป็ดไข่ไก่ความเสียมันเกิดขึ้นสองทางคือหนึ่งมีอะไรเปื้อนที่เปลือกไข่ตีเสียว่ามันเปื้อนขี้ไก่ก็แล้วกันไข่เปื้อนขี้ไก่มันก็ดูสกปรกน่าเกลียดไม่น่าจับต้องนี่เสียนอก และสองว่าไข่ฟองนั้นไม่มีอะไรเปื้อนเปื้อนข้างนอกเลยเปลือกขาวผ่องแต่ว่าเนื้อในของไข่นั้นมันเน่าขึ้นเอง มันเน่าอยู่ข้างในนี่เสียข้างในเสียนอกกับเสียในอย่างไหนเสียมากกว่ากันเอาไว้ก่อนนึกถึงมีดที่เขาทำครัวอีกหน่อยมีดที่ในครัวนั้นมันมีทางเสียมากสองทางเหมือนกันคนใช้ของไม่เป็นเอามีดไปหั่นเนื้อแล้วไม่ล้างไม่เช็ดเลือดยังจับคราบน่าเกลียดนักนี่ก็ความเสียของมีดแต่ว่าเป็นเสียนอกเสียอีกอย่างหนึ่ง คือเสียในคือมีดไม่มีใครทำอะไรเลอะเก็บไว้เฉยๆนี่เองแต่มันเกิดสนิมเกรอะขึ้นในตัวมีดสนิมที่ว่านั้นไม่ได้มาจากไหนมันเกิดจากเหล็กที่เป็นตัวมีดนั่นเองแล้วก็กัดมีดให้กร่อนไปไม่น่าใช้ไม่น่าซื้อไม่น่าขาย อืม ใจเราก็เหมือนกันเนาะ ใจนี่ก็ไปเปื้อนอย่างอื่นมาก็เปื้อนทุกวันเปื้อนเกือบทุกนาที อ่าแต่ว่า ใจเราก็มีสนิมขึ้นมาเองโอ้อันนี้น่าคิดน่าคิดมากๆเลย ใจคนเราก็เหมือนกันกับสิ่งทั้งหลายเอาใจเหมือนกันเลยคือความเสียหายมีมาสองทางคือเกิดจากอารมณ์ร้ายที่ประดังมาจากสิ่งอื่น กูพูดไปก่อนเช่นถูกใส่ร้ายป้ายสีให้เสียความผุดผ่องไปนั่นทางหนึ่งเป็นความเสียที่มาจากภายนอกอีกทางหนึ่งเป็นความเสียที่เกิดจากใจนั่นเองความเสียประเภทที่เกิดขึ้นแล้วในใจอย่างนี้มีลักษณะเหมือนกับสนิมในเหล็กที่ว่ามาแล้ว ต่างแต่ว่านั่นเป็นสนิมในเหล็กแต่นี่มันสนิมในใจเท่านั้นเอง โดยทั่วไปแล้วทัศนะทางพุทธศาสนาถือว่าบรรดากิเลสทั้งหมดเป็นจุดเสียของจิตใจทั้งนั้นเพราะทำให้ใจมัวหมองลงไปแต่ถ้าจะเฟ้นเอาเฉพาะกิเลสประเภทซ่อนอยู่ในใจเหมือนกับสนิมเหล็กนั้นแล้วก็มีอยู่สิบหกอย่างเรียกว่าอุปกิเลสดังจะกล่าวต่อไป อุปกิเลสมีสิบหกอย่าง เอาเลยไหม เอาให้จบ อี พี นี้เลยแล้วกันนะครับเพราะมันสั้นๆเนาะ อุปกิเลสสิบหกในพระไตรปิฎกเล่มสิบสองจากมัชฌิมนิกายปูละ มูลปัณณาสนะได้กล่าวถึงเรื่องนี้ใจความว่าครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันณกรุงสาวัตถีประเทศอินเดียได้ทรงแสดงกิเลสสิบหกอย่างว่าเป็นกิเลสอย่างแท้จริงคือหนึ่งอภิชฌาวิสมะโลภะความโลภหรือเปล่าความโลภลุ่มลุ่มดอนดอนด้วยอำนาจความเพ่งเล็ง สองพยาบาทคิดแก้แค้นสามโกธะเดือดดาลสี่อุปนาหะผู้โกรธ ห้ามัคคะลบหลู่คุณท่าน ด่าคนอื่นนี่เองนะ ไม่รู้จักบุญคุณอะไรประมาณนี้หกปราสะตีเสมอ เจ็ดอิสาหรือว่าอิจฉาริษยานั่นเองนะแปดมัจฉริยะตรณีเก้ามายาเจ้าเล่ห์ สิบสาเถยยะโอ้อวด สิบเอ็ดถัมภะหัวดื้อสิบสองสาลัมภะแข่งดีสิบสามมานะถือตัวสิบสี่อติมานะดูหมิ่นท่านสิบห้ามัทะมัวเมาสิบหกปะมาทะเลินเล่อปะมาทะประมาทเนาะ นี่แหละจุดเสียในใจคนพระตรัสเรียกว่าอุปกิเลสแปลว่าเครื่องเศร้าหมองภายในอ๋อ ไม่ได้แปลว่าคล้าย นะแปลว่าภายในอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองภายในอ่าผมแปลผิดนะตั้งแต่ตอนบทนำซึ่งเป็นคำที่แปลเข้าใจยากอยู่สักหน่อยสำหรับคนที่ไม่คุ้นกับภาษาวัดมากพอแต่ความหมายก็เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าอธิบายมาแล้วคือหมายความถึงความเน่าความเสียซึ่งเกิดขึ้นจากในเนื้อในตัวของเราเองเกิดขึ้นข้างในซุกซ่อนอยู่ข้างในแล้วก็เป็นรอยตำหนิลดศักดิ์ศรีของเราลงถ้าจะเปรียบกับความเสียของมีดอุปกิเลสนี้ก็เปรียบได้กับสนิม ซึ่งเกิดขึ้นในเนื้อมีดนั่นเองเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำอันตรายแก่มีดทำมีดไม่ให้น่าจับน่าใช้จะเอาหั่นผักหรือปอกผลไม้สนิมก็เลอะออกมาอุปกิเลสสิบหกอย่างนี้ก็เกิดขึ้นข้างในซุกซ่อนอยู่ข้างในแล้วทำความเสียหายคล้ายคลึงกันฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอเรียกอุปกิเลสในการเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้เพื่อผลทางปฏิบัติของท่านผู้อ่านว่าสนิมในใจ <laughs> สรุปแล้วอ่านมาห้า อี พี เนี่ย บทนำ เป็นบทนำ นอนะฮะ อ่า อี พี ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการไล่สนิมเนาะเดี๋ยวเราว่ากันต่อ อี พี ต่อไปแล้วกันนะ อี พี นี้หลักวิชาหนักหนักพอสมควรแล้วนะครับอาจารย์ทิ้งไว้นิดนึงว่าพลิกต่อไปท่านจะทราบความหมายอย่างแจ่มแจ้งแน่นอนฮะอาจารย์นะครับโอเคนี่ก็คือคำอธิบาย เรื่องสนิมในใจเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของการไล่สนิมมามันทำกันยังไงเราต้องเข้าใจเรื่องเรื่องนี้ก่อนนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็พอเท่านี้เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ